และต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัว เซรามิกเซ็นเตอร์ สาขาอำเภอศรีมหาโพธิอย่างเป็นทางการค่ะ โดยก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอกราบเรียนคุณนิยมจันทร์เกษม ประธานกรรมการบริหารบริษัท ต.สุขภัณฑ์เซ็นเตอร์จำกัด ทีมผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ขอขอบคุณซัพพลายเออร์ทั้งหลายนะฮะแล้วก็ ขอบคุณเจ้าของโปรเจกต์ทั้งหลายแล้วก็ผู้รับเหมา ที่ที่ที่ยังให้ให้ความกรุณาอุดหนุนเราอยู่นะฮะเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดก็นโยบายของผมก็ไม่มีอะไรมากซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะฮะก็ตรงไปตรงมาทั้งทั้งซัพพลายเออร์ทั้งลูกค้าทุกอย่างทุกอย่างเราต้องต้อง ต้องตรงไปตรงมาดีที่สุดนะฮะมันถึงได้ถึงได้ยาวได้นะก็ยังสู้กับภาวะเศรษฐกิจด้วยก็ขอขอบคุณทุกท่านครั้งหนึ่งนะฮะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่นะคะก็คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะของ เซรามิกเซ็นเตอร์ สาขาศรีมหาโพธิ์นะคะ